สวัสดีครับ พบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายใหม่ๆกับทนายพงศ์ ครับเรามีจะมีข้อสงสัยกันว่าในกระบวนการพิจารณาของศาลครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญาครับหลักๆที่เราจะได้ยินเลยครับก็คือว่าการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องคดีเมื่อมีโจทก์ยื่นฟ้องคดีครับก็ต้องมีจำเลยเราจะมาพูดกันในเรื่องว่าถ้าเกิดเป็นโจทก์หรือจำเลยครับแล้วแต่กรณีเนี่ยสามารถที่จะไม่ไปศาลได้ไหม หรือว่าการไปศาลกับไม่ไปศาลเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะมาพูดกันในสถานะแรกก่อนครับก็คือโจทก์โจทก์เนี่ยก็คือบุคคลที่ได้เสนอคดีขึ้นสู่ศาลครับก็คือถูกโต้แย้งสิทธิ์ง่ายๆครับอย่างเช่นถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยการกู้ยืมเงินทำสัญญากู้ยืมเงินแล้วปรากฏว่าตัวผู้ยืมนะครับไม่ยอมชำระหนี้ให้กับเราตามสัญญาหรือว่าทำสัญญาเช่าทรัพย์หรือว่าเช่าอสังหาริมทรัพย์เช่าห้องพักแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าตรงนี้ครับบุคคลที่ ปล่อยให้เช่าหรือว่าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็ถือว่าถูกโต้แย้งสิทธิ์ก็มีสิทธิ์จะเสนอคดีของตนขึ้นสู่ศาลเมื่อนำคดีไปฟ้องก็มีสถานะเป็นโจทก์ครับในคดีแพ่งแต่ถ้าเป็นในคดีอาญาก็กรณีที่เป็นบุคคลที่ถูกทำร้ายร่างกายถูกโกงเงินถูกฉ้อโกงตรงนี้ครับก็กลายเป็นผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะไปเสนอคดียื่นฟ้องต่อศาลได้ครับและนี่ก็คือโจทก์ซึ่งเมื่อเป็นโจทก์แล้วครับไปเสนอคดีแล้วยื่นฟ้องแล้วครับตรงนี้การที่โจทก์หรือตัวความเองครับบางครั้งอาจจะไม่อยากไปศาลใช่ไหมครับอาจจะด้วยในเรื่องของการเดินทางหรือว่าไม่อยากไปเองอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะให้บุคคลอื่นเนี่ยไปแทนได้ไหมซึ่งโจทก์สามารถที่จะให้บุคคลอื่นไปแทนได้ครับโดยทำการมอบอำนาจก็คือการทำหนังสือมอบอำนาจครับตรงนี้โดยการมอบอำนาจก็คือการที่บุคคลหนึ่งครับได้เป็นผู้มอบอำนาจเนี่ยมอบให้บุคคลอีกบุคคลหนึ่งก็คือผู้รับมอบอำนาจครับมีอำนาจทำการแทนและกระทำการตนได้ตามกฎหมายครับตรงนี้ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มครับของหนังสือมอบอำนาจหลักๆครับหนึ่งก็คือต้องมีชื่อของตัวผู้มอบอำนาจก็คือชื่อโจทก์ครับแล้วก็บุคคลที่ทางฝั่งของโจทก์เนี่ยไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือว่าบุคคลที่ตนเนี่ยเชื่อใจก็ลงก็ลงชื่อลงข้อมูลไปครับแล้วก็รายละเอียดในการให้กระทำการแทนในการดำเนินกระบวนทางศาลว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยการเบิกความใช่ไหมการยินยอมการเจรจาต่างๆตรงนี้ครับและสิ่งสำคัญครับคือการลงลายมือชื่อก็คือลงลายมือชื่อของตัวตัวโจทก์ใช่ไหมครับและตัวผู้รับอำนาจแล้วก็พยานสองคนครับแล้วก็ติดอากรสแตมให้เรียบร้อยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมอบอำนาจที่สมบูรณ์ก็สามารถให้บุคคลที่ เป็นผู้รับอำนาจเนี่ยไปศาลไปดำเนินการแทนได้ครับตรงนี้อันนี้ครับก็คือว่ามันจะเหมาะสมครับกับคดีที่ไม่มีข้อยุ่งยากครับก็อย่างเช่นคดีแพ่งซึ่งเป็นคดีผู้บริโภคหรือว่าคดีตามสัญญากู้ยืมครับซึ่งมันมีเอกสารแล้วก็ที่มันชัดเจนครับว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยตรงนี้ครับก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปกระทำการแทนได้ครับแต่ว่ามันก็จะไม่เหมาะกับคดีที่มีความซับซ้อนมีเอกสาร เยอะครับอย่างเช่นคดีพวกที่ดินการพิพาทที่ดินเรื่องเขตอะไรพวกนี้ครับคือจะไม่เหมาะกับการที่ต้องมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปกระทำการแทนครับตรงนี้ครับซึ่งการที่โจทก์หรือตัวความเองครับมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปศาลแทนเนี่ยก็จะมีข้อดีครับข้อดีก็แน่นอนครับคือโจทก์เนี่ยไม่ต้องเดินทางไปศาลเองก็คือประหยัดในเรื่องของเวลาบางครั้งเราติดภารกิจ เรื่องงานอย่างเงี้ยครับแล้วมีคดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปศาลเองก็ได้ครับตรงนี้อันนี้จะย้ำครับก็คือข้อเสียส่วนใหญ่บางครั้งเมื่อโจทก์เห็นว่าโอเคบางครั้งเนี่ยมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปกระทำการแทนได้ทุกๆคดีก็จะมีการมอบอำนาจให้ไปกระทำการแทนครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคดีที่เป็นคดีที่มันมีความซับซ้อนมีเอกสารเยอะๆครับหรือว่าคดีอาญาตรงนี้มอบอำนาจให้คนอื่นไปกระทำการแทนเนี่ยครับอาจจะส่งผลในกรณีการเบิกความครับก็อาจจะเบิกความได้ไม่ชัดเจนครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักในการเบิกความเนี่ยมีน้ำหนักน้อยลงครับตรงนี้เพราะว่าตัวโจทก์เองเนี่ยก็คือจะเป็นผู้รู้ข้อเท็จจริงรู้รายละเอียดครับมากกว่าบุคคลที่ได้มอบอำนาจให้ไปกระทำการแทนอยู่แล้วครับสรุปครับตรงนี้ก็คือโจทก์ครับถ้ามีฐานะเป็นโจทก์ครับก็คือสามารถที่จะมอบอำนาจให้ทนายความหรือบุคคลที่โจทก์เนี่ยไว้วางใจไปดำเนินการแทนได้ครับก็คือโจทก์ไม่ไม่ต้องไปศาลก็ได้ แต่ว่าถ้าในคดีที่มันมีความซับซ้อนหรือว่าเป็นคดีอาญาอันนี้ครับก็คือแนะนำครับก็คือโจทก์เนี่ยก็ควรไปศาลเองแล้วก็ไปเบิกความเองครับตรงนี้ครับแต่ก็มีบางคดีครับที่โจทก์เนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยไปกระทำการแทนได้ครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคดีที่มีรายละเอียดเยอะๆครับอย่างเช่นคดีเกี่ยวกับครอบครัวครับตรงนี้เพราะว่าคดีครอบครัวเนี่ยมันเป็นการพิพาทกันในครอบครัวครับบางครั้งในระหว่างสามีภรรยาแล้วก็กับบุตรนะครับตรงนี้แน่นอนการที่มาเบิกความเรื่องการรู้ข้อเท็จจริงรายละเอียดตรงนี้แน่นอนครับฝ่ายโจทก์เนี่ยย่อมรู้รายละเอียดมากกว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจไปอยู่แล้วครับตรงนี้บางศาลก็อาจจะไม่อนุญาตให้ ทำการมอบอำนาจให้ผู้อื่นมากระทำการแทนครับตรงนี้หรือว่าคดีอาญาหรือว่าคดีแพ่งที่มีความซับซ้อนครับหรือว่าในกรณีที่ ศาลครับมีความเห็นว่าตัวความครับหรือโจทก์เนี่ย ควรมาที่ศาลเพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยหรือเบิกความด้วยตนเองอันนี้ครับศาลก็จะต้องมีคำสั่งให้โจทก์เนี่ยเดินทางมาศาลเองครับซึ่งโจทก์ก็ไม่สามารถที่จะ มอบอำนาจให้บุคคลอื่นมากระทำการแทนได้ครับตรงนี้ครับเมื่อเราพูดในเรื่องของอีกฝั่งหนึ่งก็คือโจทก์ไปแล้วครับต่อมาเรามาพูดในส่วนของทางฝั่งจำเลยกันบ้างครับซึ่งในฐานะของจำเลยเนี่ยก็จะมีข้อสงสัยมากครับว่าในเพราะว่าการที่ตกเป็นจำเลยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะถูกฟ้องวันไหนนะครับบางครั้งเนี่ยถึงกลับบ้านแล้วปรากฏมีหมายศาลมาแปะไว้ที่หน้าบ้านครับก็ทำให้เกิดความที่จะตกใจว่าเราจะทำการอย่างไรต่อครับแล้วก็จะมีความสงสัยว่าเมื่อเป็นจำเลยถูกฟ้องแล้วครับเราควรไปศาลไหมการไปไม่ไปมันจะมีผลดีผลเสียอย่างไรครับตรงนี้ซึ่งจำเลยครับจะแตกต่างกับโจทก์ครับซึ่งจำเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าตกเป็นจำเลยแล้วครับแล้วไม่ยอมไปศาลเนี่ยแน่นอนครับก็จะเสียสิทธิ์ต่างๆซึ่งสิทธิ์เนี่ยถือว่าเสียค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะสิทธิ์แรกครับถ้าเป็นในคดีแพ่งก็คือเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีครับซึ่งถ้าได้เข้าไปต่อสู้คดีเนี่ยแม้จะเป็นจำเลยครับก็อาจที่จะชนะคดีได้เช่นครับก็คืออย่างหนี้กู้ยืมเงินหนี้บัตรเครดิตหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ครับถ้าปรากฏว่าตามมูลหนี้ดังกล่าวครับมันมีประเด็นในเรื่องของอายุความตรงนี้ครับจำเลยถ้าเราเป็นจำเลยเนี่ยเราไปศาลเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อสู้ประเด็นนี้ได้ครับซึ่งการต่อสู้ในประเด็นในเรื่องของอายุความครับต้องเป็นทางฝั่งจำเลยนะครับเป็นการเสนอต่อศาลให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยปัญหาในข้อกฎหมายซึ่งศาลจะไม่สามารถหยิบยกขึ้นเองได้ครับตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ไปศาลครับศาลก็จะพิพากษาตามคำฟ้องของโจทก์ไปฝ่ายเดียวแต่ถ้าเราจำเลยไปศาลครับเนี่ยเราก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ถ้าเรามองว่าคดีนี้มันขาดอายุความแล้วครับเราก็ยกประเด็นนี้ขึ้นสู่ศาลได้ในเรื่องของอายุความเมื่อศาลเห็นว่าคดีมันขาดอายุความศาลก็ยกฟ้องมูลหนี้ตรงนั้นเราก็ที่โจทก์ฟ้องมาครับเราก็แทบไม่ต้องจ่ายเลยถ้าเป็นจำเลยครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าไปศาลก็คือจะเสียสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีครับสองครับก็คือเสียสิทธิ์ในการไกล่เกลี่ยครับซึ่งการพูดคุยครับกันเนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่คดีแพ่งที่ขึ้นสู่ศาลครับส่วนใหญ่จะจบในชั้นของการไกล่เกลี่ยครับก็คือการพูดคุยซึ่งถ้าเกิดเป็นจำเลยครับเราไปพูดคุยกับทางฝั่งโจทก์หรือเจ้าหนี้ครับเราขอในส่วนว่าขอผ่อนเป็นชำระได้ไหมขอแบ่งจ่ายได้ไหมขอลดดอกเบี้ยลดยอดหนี้หรือขยายการชำระออกไปได้ไหมครับตรงนี้เราก็ไปเสนอกับทางฝั่งโจทก์ครับแล้วการไกล่เกลี่ยในชั้นศาลเนี่ยก็จะมีทั้งผู้พิพากษาทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ประนีประนอมยอมความก็คือเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิความสามารถในเรื่องของเฉพาะเรื่องเป็นผู้ดำเนินการไกล่เกลี่ยให้ตรงนี้ครับเราก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้จากที่เราต้องจ่ายยอดเต็มเราก็อาจจะจ่ายแบบเป็นผ่อนจ่ายซึ่งเราสามารถที่จะจ่ายไหวครับแล้วก็ทำให้หนี้นั้นเนี่ยเราได้ชำระถูกต้องและให้มันครบถ้วนและจบแล้วก็ ในส่วนที่สามครับถ้าไม่ไปศาลก็คือเป็นการ เสีย ก็คืออาจจะถูกบังคับคดีตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไปศาลในฐานะจำเลยครับศาลก็จะพิพากษาฝ่ายโจทก์ไปฝ่ายเดียว และพอมีคำพิพากษาศาลก็จะโจทก์ครับก็จะตั้งเรื่อง แล้วก็บังคับคดีทำการยึดทรัพย์สินของจำเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านเงินในบัญชีครับจำเลยก็จะถูกยึดหรืออายัดไปครับตรงนี้ก็เป็นผลเสียกับจำเลยครับในกรณีที่ไม่ไปศาลเมื่อสักครู่เราพูดถึงของจำเลยในคดีแพ่งครับต่อมาเรามาพูดในส่วนของจำเลยในคดีอาญาครับซึ่งการที่จำเลยในคดีอาญาถ้าไม่ไปศาลแน่นอนก็ก็จะเสียสิทธิ์ครับในการต่อสู้คดี ซึ่งในคดีอาญาครับหากมีทนายความครับตั้งแต่ชั้นถูกฟ้องเนี่ยอาจจะมีวิธีต่อสู้ตั้งแต่เอาพยานหลักฐานไปยื่น คำแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงทางกฎหมายการถามค้านน้ำหนักพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ซึ่งมีโอกาสที่ทำให้ศาลครับมีคำสั่งไม่ประทับรับฟ้องแต่ถ้าตัวของจำเลยครับไม่ได้ไปศาลไม่ได้ไปติดต่อทนายความแน่นอนครับก็จะส่งผลให้ศาลครับพิจารณาคดีพยานหลักฐานฝั่งโจทก์เนี่ยไปฝ่ายเดียวซึ่งถ้าศาลแน่นอนครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดศาลพิจารณาคดีฝ่ายโจทก์ไปฝ่ายเดียวครับศาลก็จะมีคำสั่งประทับรับฟ้องของโจทก์ครับเมื่อศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้วครับแน่นอนครับ ในฐานะที่ตกเป็นจำเลยครับถือว่าเราเนี่ยได้กระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้องจริงๆแน่นอนก็ต้องมีการประกันตัวกันเกิดขึ้นมีการนำเงินไปวางเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัวครับและศาลก็จะออกหมายเรียกถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกแล้วไม่มาก็จะออกหมายจับครับตรงนี้ ซึ่งสรุปแล้วครับการเป็นจำเลยครับไม่ว่าจะเป็นในคดีแพ่งหรือในคดีอาญาครับอันนี้แนะนำเลยครับก็คือต้องไปศาลครับตามที่ศาลนัด ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ไปศาลครับแน่นอนครับมันไม่มีผลดีเลยครับก็คือมีแต่ผลเสีย ครับถ้าเป็นจำเลยแต่ถ้าเป็นโจทก์ครับก็ดูครับพิจารณาว่าคดีไหนที่มัน ไม่มีความซับซ้อนเป็นคดีที่พยานหลักฐานที่มันชัดเจนอันนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้กับ บุคคลอื่นไปกระทำการแทนได้แต่ถ้าคดีไหนที่มันมีความซับซ้อนหรือว่าเป็นคดีอาญาครับอันนี้โจทก์ก็ต้องไปดำเนินการด้วยตนเองครับครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและพบกับความรู้เรื่องกฎหมายในตอนต่อไปผมธนพงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ